สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เยนนี่ก็จะพาเพื่อนๆมาทำแหนมคลุกนะคะเพื่อนๆ เมื่อวานก็ทอดข้าวทอดไปแล้วนะคะ วันนี้เยนนี่ก็เอามาอุ่นด้วยการเอาไปอบในเอาไปอบในเตานะคะ เพราะว่าถ้าไว้ตอนเย็นเนาะ มันก็จะได้ร้อนๆนะคะเพื่อนๆ เครื่องปรุงก็มีนะคะ มีข้าวทอดนะคะ ข้าวทอดแล้วก็ แหนมนะคะแหนมนะคะ นี่คือแหนมเยนนี่เอาไปผัดเอาไปรวนให้สุกนะคะเพื่อนๆเพราะว่าทำไปวัดเนาะก็ต้องทำให้สุกนะคะเพื่อนๆรวนไป3ตุ้มนะคะ3อันนะคะเพื่อนๆนี่คือแหนมนะคะเพื่อนๆไม่ใช่หมูสับนะคะนี่คือแหนมนะคะที่ทำให้สุกแล้วนะคะ อันนี้คือแหนมที่ยังไม่สุกนะคะแช่แข็งนะคะแหนมแช่แข็งนะคะ แล้วก็จะมีหนังหมูนะคะหนังหมูแล้วก็ พริกนะคะแล้วก็ต้นหอมนะคะเพื่อนๆแล้วก็จะมีอันนี้คือพริกทอดที่ยานิดทอดไว้เมื่อวานนะคะเมื่อคืนแล้วก็ใบมะกรูดทอดนะคะ ทอดไว้แล้วก็อันนี้คือ มะนาวค่ะมะนาวแล้วก็จะมี พริกขั่วแล้วก็น้ำปลาแล้วก็ถั่วนะคะ แล้วก็จะมี ใบสะระแหน่นะคะ ใบสะระแหน่แล้วก็ มะนาวนะคะเพื่อนๆอ่ะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ แล้วก็จะเอาแหนมลงไปนะคะ แหนมที่เราทำสุกแล้วนะคะลงไป ในนี้ เห็นไหมคะ แล้วก็จะเอาข้าวทอดลงไปนะคะข้าวทอดจะใส่9อันนะคะสัก9นะคะ9อันเนาะ เพราะว่า3อันต่อ1นะ3ก็จะใส่ไป9นะคะเพื่อนๆ1 2 3 4 5 6นะคะ แล้วก็จะใส่ไปอีก3นะคะเป็น9นะคะ9ชิ้นนะคะ ก็จะบี้อย่างนี้เลยนะคะเพื่อนๆ ข้าวทอดนี่กินก็อร่อยนะคะเพื่อนกินยินดีชิมดูแล้วนะคะลูกสาวก็ชิมดูนะคะอร่อยมากเลยนะคะเพื่อนๆดูนะคะ ข้าวทอดนี่จะอร่อยกินแต่ข้าวทอดก็จะอร่อยนะคะหอมมะพร้าวนะคะมะพร้าวทึนทึก ขูดใหม่ๆนะแล้วก็ใบมะกรูดที่ปลูกเองนะคะเพื่อนๆสดๆนะคะเพื่อนๆหอมอร่อยมากเลยค่ะ สูตรนี้ก็คือใส่มะพร้าวด้วยนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะก็จะมี เศษมะพร้าวมาเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ เราขูดกับมือเนาะ ก็จะบี้ให้แตกนะคะเพื่อนๆให้แตกนะคะ สูตรข้าวทอดก็ไปดูเอานะคะเพื่อนๆสูตรนี้จะอร่อยมากนะคะ เหมาะที่จะทำกินนะคะ หมูเยอะนะคะทีนี้ต้องใส่เพิ่มไปอีกนะคะเพื่อนๆ สงสัยจะต้องใส่หมดเพราะว่าหมูแหนมมันเยอะนะคะเพื่อนๆแหนมเยอะไปหรือเปล่า คิดว่าพอดีแล้วนะ ก็จะใส่เครื่องปรุงนะคะ ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็ใส่ถุงมือแล้วนะคะ ใบสะระแหน่นะคะก็เอาไว้โรยหน้าด้วยนะคะเพื่อนๆ จะใส่มะนาวลงไปนะคะมะนาว เราก็จะไม่ใส่เยอะนะคะเพื่อนๆจะเปรี้ยวเกินไปเพราะแหนมก็เปรี้ยวอยู่แล้วนะคะ เปรี้ยวมากเกินไปก็ไม่ใช่ว่าจะอร่อยนะ กะเอาเลยนะคะเพื่อนๆแล้วก็น้ำปลานะคะเพื่อนๆ ใส่หมดเลยนะ แล้วก็พริกป่นนะคะพริกป่นนะคะ พริกป่นก็คิดว่าจะใส่หมดนี้นะคะเพราะว่า มันไม่เยอะนะคะ รู้จะเผ็ดไปหรือเปล่าเนาะ แต่ว่า เอาประมาณนี้ก่อนนะคะ จะเผ็ดจนเกินไป ทีนี้ก็จะคลุกนะคะคลุกอย่างนี้เลยนะคะเพื่อนๆ ใส่ถุงมือนะคะ ก็จะคลุกแบบนี้ไปเลยนะคะ เป็นที่มาของแหนมคลุกนะคะเพื่อนๆก็เป็นอย่างนี้นี่เองนะคะ ทีนี้เราก็จะเติมถั่วลงไปนะคะเพื่อนๆ เอาตามที่ชอบเลยนะคะ ก็จะใส่เม็ดถั่วลิสงลงไปนะคะก็จะ เสร็จแล้วนะคะ เติมถั่วลงไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาจัดเสิร์ฟใส่จานนะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมาจัดใส่จานกันค่ะ แหนมคลุกก็เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็จะเตรียมตัวไปวัดนะคะ ฝากช่อง Saminya & Elisabet Pha Seab ด้วยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวนี้ก็จะเอาบุญมาฝากนะคะ ไปวัดด้วยกันนะคะเพื่อนๆค่ะนะคะ ผลไม้นะคะ เดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรมากนะคะ วันนี้ก็ทำแค่แหนมคลุกแล้วก็ซื้อผลไม้นะคะ ลูกเป็นอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ เป็นแบบนี้นะคะ บ้านเราไม่รู้เรียกลูกอะไรนะคะ แต่ที่นี่เขาเรียกว่า พิซาริสนะคะพิซาริสนะคะ ที่นี่เขาเรียกว่าพิซาริสนะคะ แล้วก็มีดอกไม้ด้วยนะคะเพื่อนๆ ก็จะได้เอาดอกไม้ไปวัดด้วยนะคะ ดอกไม้ก็ไม่ได้ซื้อนะคะเพื่อนๆ ลงไปเด็ดเอาที่ในสวนนะคะ มาดูนะคะ ดอกไม้ที่จะเอาไปวัดนะคะ ดอกใหญ่มากเลยค่ะเพื่อนๆ ก็ไปเด็ดเอาในสวนนะคะก็มันก็จะเป็นกี่ชนิดเนี่ยสองชนิดเนาะแตกต่างนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมจะไม่เหมือนกันนะคะ เป็นดอกอย่างนี้นะคะ ไม่รู้เขาเรียกดอกอะไรนะคะ แต่ว่าสวยมากนะคะ เป็นดอกใหญ่ๆนะคะ อย่างนี้ก็ปลูกได้สวยนะคะเพื่อนๆ ไม่ได้ซื้อนะคะ ก็ปลูกไปในสวนนะคะ ก็จะเอาไปถวายพระนะคะ ใส่แจกันไปเนาะนะคะ สวยงามมากค่ะ ฝากช่อง Saminya ด้วยนะคะ Saminya & Elisabet Pha Seab นะคะเพื่อนๆ ก็เหลือเยอะนะคะ ดูนะคะ ให้ดู <laughs> ก็เอาไปวัดเท่านี้นะคะ จัดสวยงามนะคะเพื่อนๆ มาทานด้วยกันค่ะนะคะ เหลือเยอะแยะมากมายเลยนะคะเพื่อนๆ แหนมคลุกนะคะเพื่อนๆแหนมคลุกนะคะ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ